ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งธันวาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แบ่งปันวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเก้าวิ่งเก้าตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเก้าวิ่งเก้าตัวเดียวนะ ในทางที่แล้วก็แบ่งปันสี่ในทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียวท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ก็ขอบคุณมากนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ เลขกำลังวันจันทร์สี่สองแปด สี่สองแปดนะสี่สองแปด เบ่งปัน เบ่งปันสามตัวเบ่งปันสามตัว ก็เบ่งปันสี่สองแปด สี่สองแปดนะท่านผู้ชม เบ่งปันสามตัว ต่อไปครับ ใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดบนกันล่าง เบ่งปันตารางบน ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองแล้วก็สาม ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม หกหนึ่งเก้าหนึ่งหก หกหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ด ห้าหนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ด การหกสามเก้าสามเจ็ดสอง แต้มสองตัวบนเจ็ดเก้าศูนย์สองสี่หก ต่อไปกระผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งร้อยสิบหน่วยแบบสี่ตัว วิ่งร้อยสิบหน่วยแบบสี่ตัวนะ ก็แบ่งปัน ห้าหกเจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ดเก้านะ ห้าหกเจ็ดเก้า แบ่งปัน สี่ตัวห้าหกเจ็ดเก้า ในทันที่แล้วหนึ่งสองเจ็ดแปด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกเจ็ดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับ ดับร้อยสิบหน่วย ดับร้อยสิบหน่วยตัวเดียวนะ แบ่งปันดับศูนย์ดับศูนย์นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์ดับตัวเดียวศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับจิต แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน สิบเก้า สิบหน่วย สิบเก้า สิบหน่วย เจ็ดเก้าศูนย์สี่ เจ็ดเก้าศูนย์สี่ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ เจ็ดเก้าศูนย์สี่ เจ็ดเก้าศูนย์สี่ เดี๋ยวทันที่แล้วหกแปดเก้าสาม ต่อไปครับผมใบนี้สตางค์ เบ่งปันดับคู่ล่างดับคู่ล่าง ดับคู่สองตัวดับคู่สองตัวล่าง ก็แบ่งปันดับคู่หนึ่งหนึ่งหกหก เจ็ดเก้าศูนย์แปด สี่ศูนย์สองสี่ห้าสามแปดสองสามเจ็ดเก้าห้า คู่ดับล่างคู่ดับล่าง ต่อไปครับผมใบนี้โป เบ่งปันทานดับหน่วยล่าง ก็แบ่งปันดับเก้า ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวนะ เดี๋ยวทันที่แล้วดับสอง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเก้านะ โป ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างสูตรที่สาม เบ่งปันดับเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสุรปร ชุดเดียวบนล่าง กลับตัวด้วย ก็แบ่งปันสามศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สาม นะ ต่อไปครับใบนี้ใบ เอ็น วาย ดับเต็มร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันดับเต็มอดีตที่แล้วเนาะผ่าน เดี๋ยวทันที่แล้วผ่านเต็มศูนย์นะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับแบ่งปันเต็มสองสามสี่หก เหลือเด่นเต็มศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้านะ ก็เบ่งปานหกตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับโต เบ่งฟันสองเก้าสองสามสองสี่สี่เก้า หกสองเก้าเจ็ดสองเก้านะโต โตก้องฟ้าโตก้องฟ้าเจ้า เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างตัวเดียว ก็แบ่งปัน แบ่งปันเก้า แบ่งปันเก้าตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียวเก้า แบ่งปันเก้าตัวเดียวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เดี๋ยวท่านที่แล้วดับ ดับสาม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับเก้า ต่อไปครับผม ใบนี้ครับดับเต็มร้อยหน่วย ดับเต็มหลักร้อยหลักหน่วย แบ่งปันดับเต็มสี่เต็มห้าเต็มเจ็ด แบ่งปันดับเต็มสี่เต็มห้าเต็มเจ็ดนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาดับสามตัวสามเต็ม เต็มหลักร้อยหลักหน่วย ใบนี้ครับแนวทางดับล่าง แบ่งปันดับหกตัวเดียว ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ดับสิบล่าง ดับสิบล่าง ใบที่หกดับสิบล่างใบที่หกนะ ก็แบ่งปันดับเก้าดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียว ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวแนวทางดับสิบล่างนะ แนวทางดับสิบล่างแบ่งปันดับเก้าตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ หลักร้อยแบบสามตัว หลักร้อยแบบสามตัวอดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง เบ่งปันห้าเบ่งปันเก้าเบ่งปันหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง เบ่งปันสามตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ เด่นล่างแบบสามตัวสองสามเจ็ด สองสามแล้วก็เจ็ดนะสองสามเจ็ด สามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง สองสามเจ็ดนะ สองสามเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คู่เดียวล่าง คู่เดียวคู่เดียวบนล่างเนาะ หนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่งนะคู่เดียว คู่เดียวกลับตัวนะหนึ่งหกหกหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ เอกพิชาย เบ่งปันเถียวละตัวนะแปดเก้าแปดหนึ่งสี่ห้าผ่านตรองด้วยนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับถ้าจับชุดเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองศูนย์ แปดสองเก้าแปดสองศูนย์สี่ชุดนะ เบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ Windy เบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง หกเจ็ดเก้าศูนย์ หกเจ็ดเก้าศูนย์สี่ตัวนะเบ่งปันสี่ตัว เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา สิบหน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมตัวเดียวนะ ตัวเดียวเฮียนันห้าหนึ่งแปด และก็เก้าเจ็ด ห้าหนึ่งแปดและก็เก้าเจ็ดนะ ห้าหนึ่งแปดและก็เก้าเจ็ด ใบนี้ครับสิบหน่วยคู่ คู่สิบหน่วย อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตผ่าน ในตอนใหม่นี้ครับ หกสาม หกสี่หกห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสามแปดสี่แปดห้านะท่านผู้ชม คู่สิบหน่วยนะคู่สิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมหลักสิบล่าง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์นะ แนวทางที่แล้วสองสาม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าศูนย์นะเก้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทางดับเต็ม หลักร้อยสิบ ดับเต็มหลักร้อยสิบ B&y เบ่งปันดับเต็มหนึ่งเต็มห้าเต็มเจ็ดนะ เบ่งปันดับเต็มหนึ่งเต็มห้าเต็มเจ็ดอดีตผ่าน มีหลุดบ้างนะมีผ่านบ้าง แนวทางดับเต็มหลัก ร้อยหลักสิบ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมสิบหน่วยบน กระเบ่งปานสี่สามเจ็ดหกแปดนะ สี่สามเจ็ดหกแปดนะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่สามเจ็ดหกแปดนะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมสิบหน่วยล่างแบบสี่ตัว สามหนึ่งแปดเจ็ดสองนะ สามหนึ่งแปดเจ็ดสองอดีตผ่านนะ สามหนึ่งแปดเจ็ดสอง เบ่งปันห้าตัวสิบหน่วยล่าง ต่อไปครับผมใบนี้มีตังแนวทางดับสิบหน่วยบน ดับเก้า ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวนะ ดับ สิบหน่วยบนดับเก้า ใบนี้ครับพฤหัสชุดเดียวสองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้านะ สองศูนย์เก้า ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยพีโบ ดับสองตัวบนดับสองตัวบนสี่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ สี่ห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้าห้าสี่หกห้าหกเจ็ดหกเก้าหก สี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์พีโบ แนวทางสองตัวบนนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยดับ แบบสามตัว B&y อดีตมีหลุดมีผ่านบ้าง เดี๋ยวทำไมนี่ก็แบ่งปันสองสี่ห้า สองสี่ห้า ก็แบ่งปัน ก็แบ่งปันสามตัวนะแบ่งปันสามตัว ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดบน สามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าสาม ส่วนคู่ล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์นะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักหน่วยล่าง สอง สี่ สองและก็สี่นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองกับสี่ สอง สี่ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับสิบล่างหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะ แนวทางดับสองตัวล่าง หนึ่งเจ็ด เลขดับสิบล่าง ของที่หนึ่งเจ็ด ไม่นี่ครับปู ก็เบ่งปาน ดับสิบล่าง เบ่งปานดับ ดับสี่ เบ่งปานดับสี่อดีตที่แล้วดับศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับสี่นะ ดับสี่ตัวเดียว ต่อไปถ้าผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม